กินไฟเบอร์โรเซ่ห่างไกลโรคจริงไหม ครูบริตบอกเลยนะครับว่าไฟเบอร์นั้นสกัดมาจาก พืชผักผลไม้ทั่วไป แล้วเราควรที่จะกินไฟเบอร์มากเลย ข้อนี้ครูบริตตอบเลยว่าจริง เพราะว่าไฟเบอร์นั้นเป็นสารสีเขียว เป็นสารที่ร่างกายเราต้องการมากที่สุด เพราะว่ามันสามารถนำไปเลี้ยง หรือว่าหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ไวมาก แล้วร่างกายเราย่อยก็ง่าย ไม่ถึง 5 ชั่วโมง มันสามารถนำไปใช้ได้แล้วครูดิตจึงแนะนำให้ทุกคนว่าควรที่จะกินไฟเบอร์ หรือไฟเบอร์โรเซ่เป็นอันดับแรก เพราะสิ่งนี้แหละครับจะช่วยทำให้ร่างกายคุณดีท็อกสารพิษ หรือล้างสิ่งที่ไม่ดีในลำไส้คุณ จะทำให้คุณเป็นคนที่ออร่าขึ้น จะทำให้คุณเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้น ถ่ายดีขึ้น ครูดิตแนะนำเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย